สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินแซลมอนดองด้วยกันครับผม วันนี้ดองมาเป็นถาดเลยฮะ
โอ้โห
แซลมอนหนึ่งกิโลนะครับน้ำ
ดองโชยุเหรอ
ใช่แล้วน้ำจิ้มแซ่บๆคุณผู้ชม ลุยครับผมชิ้นใหญ่ๆไม่ได้กินแซลมอนมาแต่ปีใหม่นี่ยังไม่ได้กินเลยนะ
ดูชิ้นดิ โอ้โห
ห้าเดือนแล้วนะไม่ได้กินแซลมอนนะคุณผู้ชม
เกือบครึ่งปีแล้วนะ
เออครึ่งปีแล้วจัดหน่อยครับผม วันนี้ก็ตำซีฟู้ดเองด้วย นี่มาครับผม
เชฟลงมือเองแบบนี้ต้องอร่อยแล้วนะ
อืม
ชิมก่อนเลย
เป็นไงล่ะ
ตรงอี น้ำจิ้มครบรสเลย
น้ำจิ้มอาจจะดูสีจืดๆนะแต่รสชาติแซ่บมาก
ใช่
แหมโฆษณาเองเลย
น้ำพริกมาเป็นเม็ดด้วยนะเนี่ย
<laughs> เอาลุย ชิ้นชิ้นไม่มีชิ้นเล็กอ่ะมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ
อุ้ยอันนี้ท้อง นี่คุณผู้ชม
อืม
โอ้โห
นุ่มละมุน ให้ทองครับ
ท้องอร่อยมากอ่ะ
นุ่มมากนะ
ใช่ มันมันกว่าตรงสันคออ่ะ
สันคอหมูอ่ะ
สันคอปลา
<laughs>
มันอยู่ใกล้ๆหัวไง พริกอยู่ข้างล่างอ่ะ ต้องเอาพริกขึ้นมา
วันนี้ใช้พริกขี้หนูกับพริกแดงจินดาครับผม แล้วก็กระเทียมจาก แดน โตทยา <laughs> มั่วเลย
อืม อันนี้มันเม็ดใหญ่ดี น้ำจิ้ม ซีดซาด
ถ้าแช่นานให้สุกเลยนะ
ใช่สีเปลี่ยนเลยอ่ะ
แล้วมะนาวคุณผู้ชม ใช้มะนาวสดในการทำซีฟู้ด
ขอโทษได้ไหม
ไม่มีสาหร่ายอ่ะถ้ามีสาหร่ายนะเด็ดเลยมันจะเข้ากันมาก ผักพันสาหร่าย กินผักบ้าง
อันนี้เอาพันไปเลย อือหือ สุดยอด
มันต้องกระเทียมไทยเนาะมันถึงจะมีรสชาติที่เผ็ดฉุน อันนี้มันเป็นกระเทียมใหญ่อ่ะ
แบบกระเทียมไม่เล็กอะนะ
อืม
อืม ชอบมากเลยเอาพริกมาอย่างเงี้ย
อันนี้ส่วนท้องนะเนี่ย เนี่ย มันจะลายครับผม
ของดี
นุ่มละมุนมาก
อืม
อืม
ขอท้องมั่ง
เฮ้ย
นกอะไรอ่ะ
นกเอี้ยงเลี้ยงควายเท่า
อืม <laughs> คุณหันมาก็ได้ได้ยินแล้ว
อ้าวเขาพูดพูดกันสองคนเนาะ
อืม
นกเอี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงควาย
อ่า หันไปตรงๆอย่างดีแล้ว มันลำบากหูข้างซ้ายหน่อย
มันก็หันมาฝั่งนี้เพราะนกร้องอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
อืม เคยอ่านก็ก็ไก่อะ
ทำไม
นกเอี้ยงเลี้ยงควายใช่ป่ะ
อ่า อ่าใช่
ใช่แล้ว
นกเอี้ยงเดือควาย
นี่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 อันนี้ท้อง อือหือค่อยๆลิ้มรส
ใส่ ผงแซ่บไปเยอะไหมอะ จี๊ดจ๊าดเลยอ่ะเนี่ย
แซ่บเลย ไม่เคยใส่
เหรอไม่ใส่จริงอ่ะ
ใส่ไหน
เนี่ยเนี่ยใส่น้ำจิ้มเนี่ย
ไม่เคยใส่ผงชูรส
เหรอ ทำไมมันแซ่บจัง อือหือ
ดูคนทำเลย
ทำไมอ่ะนะ
มันน่าแซ่บหรือเปล่า
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
พลาดทิ้งนะ
<laughs> อร่อยอร่อยแล้ว อืมน้ำดอง ดองนานไหมเนี่ยพี่เกม มันเข้าเนื้ออยู่นะ
แป๊บเดียว
เดียวเหรอ
ถ้าดองนานมันจะสีมันจะมันจะดำแซลมอนอ่ะสีมันจะจืด
อืมหั่นบางก็แบบมันเลยเข้าเนื้อเนาะ
มีชิ้นใหญ่ๆโตๆ
อืมเอาไหม ท้องท้องท้อง
อื้อหือ
ใหญ่มาก
น้ำน่านบ้านเรามีไหมแซลมอน
โอ้ย
นะ
เดี๋ยวหวัง
มีป่ะ
มันไม่ซื่อบื้อว่ายปลาไกลขนาดนี้หรอก
มันอยู่ไหนไหน
แถบยุโรปนู่นน่ะเขาเลี้ยงใช่
เหรอ นอ
ญี่ปุ่นก็มีนะแต่ว่าเขาบอกว่าแซลมอนที่นอร์เวย์ดีสุด
เหรอ
ใช่
เป็นไงหนาวสุด
น้ำสะอาด
เหรอ
อืม เขาเลี้ยงกันที่นอร์เวย์ด้วย
อืมแสดงว่า นอร์เวย์นี่เป็นปลาแซลมอนชั้นดี
ใช่แล้ว โอ้โหดูชิ้นนี้
ผู้รอบรู้
นิดหน่อย พอมีความรู้ติดตัวนั่นแหละ
ถ้าแช่ไปแป๊บนึงดูดิดูดิ ดูดิ
สีมันจะขาวเลย
มะนาวกัดอ่ะ สุกเลยคุณผู้ชม เนี่ยถ้าใครไม่แบบ ไม่อยากกินดิบเกินอ่ะก็มาจุ่มมาแป๊บนึง มันก็จะสุกครับผมนี่ แต่มันก็จะไม่อร่อยเหมือน กินสดๆ
ใช่ มันจิ้มแล้วขึ้นเลย
วันนี้ขาดหลายอย่างวาซาบิก็ไม่มีสาหร่ายก็ไม่มี ลืม รีบแบบฝนตกอ่ะคุณผู้ชม
โอ้โหพริก
ตลาดนี้พี่ว่าออกขม
มันแก่แล้ว
เหรอ
ห้าม ดูใบดิ แข็งแล้ว
ถ้ามันแก่มาขมอ่ะ
มันขม
อืม
เด็ดตอนเช้าเอ้ยเด็ดตอนบ่ายก็ขมนะ
อืม เนาะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แต่ครูบอกมา
ต้องเด็ดตีห้า
มันเด็ดตอนเช้าอ่ะ
อืม
มันยังไม่ขม
อันนี้ด้วยเนาะ
อ่า
ผัก
จริงๆให้ใบมันแก่หมดแล้วเนี่ย
ว่าเผ็ดกระเทียมละ
<laughs> นี่พริกอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
เอาเลยพริกอะเอาช้อนมาตักพริก
ป๊าบเลย
พริกขี้หนู
ไม่เป็นไรมันอยู่กับน้ำดองไม่ค่อยเผ็ดหรอก
เออ อืม สู้เนาะ
น้ำจิ้มลำอ่ะ
สู้พริกวันนี้ทุกวันนะเผ็ดซีดซาดคุณผู้ชมไม่ไหว
อืม
บางครั้งต้องพักกลางคันอ่ะ
อืม
นี่วันนี้สู้ทั้งพริกทั้งกระเทียมเลย
ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่นะ ตรงท้องอ่ะต้องค่อยๆกิน
นี่แหละท้องแซลมอน
กินช้าๆอะไรเงี้ย ไอ้ เหลือสองตอน <laughs> เบิดแล้วคุณผู้ชมเบิดแล้ว
อันนี้ให้ข้าวโพด ข้าวโพดนั่งมองนานแล้ว ข้าวโพดอ่ะ
อื
อืม
ม
คนพอแล้วคนอ่ะ
โอเค
นี่ก็ให้ข้าวโพด
นะ
ให้มันสองชิ้น
ข้าวโพดน่ารักเนาะ
เอาข้าวโพด
ดีดี
รักหมาเนาะหมามันอยากกินเนาะ
อ๋อ
คนกินเป็นถาดแล้วเพิ่งพอแล้ว
เละแล้วมั้งนะ
เอาข้าวโพด <laughs> อร่อยไหมลูก
ลมดีเลยนะ
ได้กินแซลมอนเดี๋ยวขนสวยใช่ป่ะ
ใช่
เออ
เหมือนเขามันจะมีอาหารปลารสแซลมอนอยู่
อืม
บำรุงขน
ขนสวย ถ้าคนกินนะอะไรสวย อ่า
เพชรกระเทียม
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ